สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องคำจร วันนี้คำจรพาดูสนามบอลนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นจะมีอะไรน่าสนใจหรือมีสถานที่ตรงไหน น่าออกกำลังกายและบรรยากาศจะดีแค่ไหน ลองไปรับชมกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ขับรถวนรอบถนนที่รอบสนามกีฬาอยู่นะครับ จะดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่าจะเป็นยังไง จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ วันที่ผมมาในวันนี้นะครับ เป็นแมตช์ที่ขอนแก่น เอฟซี จะเล่นในบ้านนะครับปกติสนามแห่งนี้จะใช้อยู่ทีมสองทีมนะครับ ที่ร่วมกันใช้สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นเห็นอยู่ตรงนี้คือ ผมว่าน่าจะเป็นแฟนบอลที่มาไหว้ศาลประจำสนามกีฬานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสนามไอศาลชื่อว่าอะไร ถ้าใครเป็นคนขอนแก่นหรือเคยมาสนามแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ว่าคือศาลตรงนี้คือศาลอะไรมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ รอบๆนะครับ บรรยากาศถือว่าดีดีนะครับ สถานที่กว้างขวางพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยครับ ลานจอดรถจอดได้หลายร้อยคันเลยครับ ใครที่เคยเข้ามาสนามกีฬากลางขอนแก่นจะเห็นว่านี่กว้างขวางมากเลยครับ ผมใช้เวลาขับรถอยู่เกือบ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ยังไม่วนรอบถนนรอบสนามกีฬาเลยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นถนนแล้วก็เป็นที่จอดรถนะครับ เวลามีแมตช์แข่งขันหรือว่ามีกิจกรรมอะไรนะครับ ถนนกว้างมากเลยครับ และรอบๆก็จะมีสนามบาสเกตบอลให้คนได้มาออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะครับ ผมว่าถ้าช่วงเย็นน่าจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะเลยมาเล่นเยอะเลยครับนะครับ แล้วก็ยังมีโอ้มีหลายสนามเลยครับ สนามบาส สนามฟุตซอลอะไรประมาณนี้ครับ อยู่รอบๆนะครับเป็นแหล่งรวมที่ออกกำลังกายในจังหวัดขอนแก่นเลยครับ นี่นะครับฝั่งอัฒจันทร์ไม่มีหลังคานะครับ แล้วก็อยู่บริเวณก็จะมีโรงยิมองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนแก่นนะครับ โรงยิมนี้ผมว่าน่าจะเป็นโรงยิมที่ใช้แข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหรือกีฬาในร่มสำคัญสำคัญอะไรที่จัดในระดับประเทศนะครับ สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นเคยผ่านการจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาตินะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มีหลังคาแล้วนะครับ ที่จอดรถนี่ด้านหน้าสนามของฝั่งมีหลังคานะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางครับ หลายได้หลายร้อยคันเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสนามเทนนิสนะครับ ผมก็จะเดินรอบๆให้ดูหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องออกตัวกันว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปในสนามกีฬานะครับ ด้วยความที่ ผมก็ไม่กล้านะครับ จะมีสำนักงานอะไรต่างๆนะครับ บริเวณรอบๆนะครับสวนสาธารณะ นะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจภายในจังหวัดนะครับ มีทั้งสระว่ายน้ำนะครับ มีทั้งสนามเทนนิส มีสนามกีฬาหลายๆด้านเลยครับ สนามกีฬากลางแล้วบรรยากาศก็ดีนะครับ ตรงนี้คือระหว่างวันที่ผมมาก็เป็นการเตรียมทีมเตรียมแมตช์นะครับ ของขอนแก่นที่จะลงแข่งขันนะครับ จุดนี้คือจุดขายของที่ระลึกขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณรอบๆนะครับ มีสนามหญ้าให้นั่งเล่นให้นั่ง ไอ เป็นครอบครัวได้นะครับ และนั่นดูดูบรรยากาศเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ดูนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสดูบรรยากาศ สนามเป็นลู่ดาตันนะครับ ลู่วิ่งพื้นยางนะครับ มาขนาดมาตรฐานเลยครับ แต่สนามตรงนี้อาจจะไม่ รอบนะครับ อัฒจันทร์ไม่ล้อมรอบนะครับ แต่ก็จุความจุผมว่าน่าจะได้หลักหมื่นอยู่นะครับ เวลานี้เป็นเวลาสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ แฟนคลับขอนแก่น เอฟ ซี ก็มาเตรียมติดป้ายติดอะไรเพื่อจะทำการเชียร์ทีมรักของ ของตัวเองนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยครับ วันนั้นผมไปแบบไม่รู้จักใครเลยนะครับ ต้อง อาจจะมีแอบถ่าย ใครไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่อยากให้บรรยาอยากให้ดูบรรยากาศของขอนแก่น สนามกีฬาขอนแก่นนี่โคตรโคตรดีเลยครับ และเป็นสนามนี่สนามระดับไทยลีกนะครับ นี่ใต้ถุนอัฒจันทร์ฝั่งไม่มีหลังคานะครับ ดูนะครับ นี่เป็นที่เก็บของที่ระลึกอะไรหรือเปล่าของขอนแก่น เอฟ ซี ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มี ก่อนที่จะเข้าสนามระหว่างแมตช์ครับ มีจุดเช็คอินของตรวจจุดคัดกรองโควิดด้วยนะครับ แล้วก็สนามฝั่งที่ไม่มีหลังคา จะแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากเลยครับ ก่อนที่จะขึ้นสนามนะครับ พอเราขึ้นไปเราก็จะเห็นแบบที่นั่งนะครับ แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเลยนะครับ ดูนะครับบรรยากาศด้านบนของสนามนะครับ ที่ฝั่งไม่มีหลังคาและก็ฝั่งนี้ไม่มีเก้าอี้นะครับ สวยมากเลยครับ สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ พื้นหญ้ามองจากด้านนอกนะครับ ผมว่าหญ้าน่าจะเรียบและน่าจะดีเลยครับ ถ้าสนามมันไม่ดี หรือมันบกพร่องอะไรก็คงไม่ได้ผ่านระดับไทยลีกนะครับ เพราะว่าสนามนี้ขอนแก่นยูไนเต็ดทีมระดับไทยลีกหนึ่งนะครับ ใช้เป็นสนามเหย้าในบ้านอยู่นะครับ แล้วก็ไทยลีกสองอย่างขอนแก่น เอฟซี นะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ดูเวลาช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ บรรยากาศยังดีเลยครับ แดดไม่ค่อยร้อนนะครับ วันที่ผมมานะครับ อยากให้ชมนะครับ อยากให้มาใครที่มีโอกาสมาเยือนหรือมาดูแมตช์ในแข่งขันนะครับ ลองมาคอมเมนต์หรือมาดูว่าว่าสนามแห่งนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผมว่าเป็นสนามสวยแห่งหนึ่งเลยนะครับ จะทาด้วยสีเหลือง สีเหลืองนี่คือสีประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้คืออัฒจันทร์ยังไม่ล้อมรอบแล้วครับ อนาคตไม่แน่นะครับ เขาอาจจะสร้างรอบก็ได้นะครับ กล้องผมอาจจะไม่ได้สวยนะครับ แต่ก็อยากจะอยากจะสื่อสารออกมาคือ อยากจะพามาเที่ยวชมจริงๆครับว่าขอนแก่นมีสนามกีฬาที่ดีติดระดับประเทศนะครับ สนามแห่งนี้นะครับ เป็นสนามดีอันดับต้นๆเลยนะครับ จัดการแข่งขันผมว่าจัดการแข่งขันระดับนานาชาติได้นะครับ ถ้าปรับปรุงหน่อยนะครับ ดูครับบรรยากาศวิวท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยครับ นี่เป็นภาพที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สนามกีฬาต่อไปสนามไหนผมจะไปสนามไหนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนะครับ พยายามจะไปให้ได้มากที่สุด